ใกล้สอบสัญชาติแต่ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะผ่านไหม คำถามก็เยอะฟังไม่ทัน กลัวสัมภาษณ์ไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ไม่ต้องกังวล เพราะคุณมาถูกที่แล้วค่ะ ที่ช่อง PennyOverseas เรารวมทุกอย่างไว้ในช่องแล้ว สิ่งที่คนไทยต้องรู้เมื่อไปสอบสัญชาติอเมริกัน ไม่ว่าจะเป็นวิดีโออธิบายคำถาม หนึ่งร้อย ข้อ Civic Test ทั้งแปลไทยและอังกฤษ list คำศัพท์ที่ควรรู้ก่อนไปสอบ เทคนิคการตอบคำถาม วิธีการกรอกฟอร์ม คู่มือฟรี และคำแนะนำจากประสบการณ์ตรง เราเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนค่ะ เป็นคนไทยที่ย้ายมาอยู่อเมริกา ทำเรื่องทุกอย่างส่งเอกสารเองทั้งหมดไม่ใช้ทนาย และผ่านการสอบสัญชาติมาได้ด้วยตัวเองภายในหนึ่งรอบเท่านั้น ก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆคนไทยคนอื่นๆ สามารถเตรียมตัวสอบได้โดยที่ไม่เครียด เริ่มจากคลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปคำถาม หนึ่งร้อย ข้อ Civic Test แปลไทยและอังกฤษครบถ้วนทุกข้อ ถ้าเกิดว่าต้องการคู่มือการสอบ หรือเอกสารต่างๆ เพื่อที่จะไปอ่านสอบนะคะ สามารถเช็คลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะอัปโหลดในช่องนี้นี่เอง ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ยินดีช่วยตอบเลย